โค้งเยอะจริงๆ โค้งหักศอกทุกทุกโค้งเลยนะ โค้งเยอะมาก เพราะว่าทุ่งนาเขาเนาะเขาไม่ให้หรือยังไงนี่แหละ มันก็เลยเยอะ ถูกนาคนนู้นถูกนาคนนี้อะไรประมาณนี้ละมั้ง โค้งมันก็เลยเยอะ นี่ไงป้ายซีคอรภูมินะคะ เหมือนกับเขาย้ายมาจากตรงที่ยายว่าแน่ๆเลย เอามาปักตรงนี้นี่ เพราะว่าแต่ก่อนมันจะอยู่ตรงหนองน้ำนะยายก็จะถ่ายรูปกับหนองน้ำแล้วก็ถ่ายป้ายสีขอรภูมิไงแสดงว่าเขาเอามาจากตรงนั้นแหละมาปักไว้นี่ มันถึงไม่มีไง แต่ก่อนตรงนี้มันไม่มีอ่ะ นี่มาถึงบ้านแล้วแวะแล้ว สำโรงทาบ ก็มาทางนี้ได้นะคะ FC บ้านเอาแวะนี่มาถึงแล้วนะคะ FC นี่ป้ายบ้านเอาแวะ เสือพาไปไลฟ์อยู่หรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจ สำโรงทาบตรงไป ฝนเพิ่งหยุดนะนี่แสดงว่าฝนเพิ่งหยุดไปนะนี่โชคดีบอ เรามาถึงฝนมันหยุดแล้วนะ โอ้บ้านนี่สร้างใหม่ทำเหมือนน้องสาวเสือเลย ขายของคล้ายๆกันเลย สร้างบ้านอย่างใหญ่เลยสร้างใหม่ น้ำท่วมหน้าบ้านเนาะเสือ ใช้กี่นาที41 นาทีนะคะ ใช้เวลา เปิดประตูรอเลยนะนี่เขารู้ว่ายายจะมาเขาเลยเปิดประตูรอ น้องสาวเสือคนเล็ก เพราะว่าเดี๋ยวยายก็กลับแล้ว เอาของใหม่ก็กลับแล้ว ลงมาเอาเด้อ บ่ดับรถเด้อ ยายไม่ดับรถนะ FC เดี๋ยวยายก็จะพากลับ มาแล้ว โอ้ มาถึงบ้านเสือแล้ว FC ใครยังดับรถเลย <laughs> อะ ยายยังไม่ได้ดับรถเลยยาย โอ้โอ้พัง
ไหน
อะไรเหรอ
กล้อง
นี่ไง จะรีบลงคลิปไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวยาย แม่นอนบอก FC ยายลงไลฟ์ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคนด้วยจ้า
เดี๋ยวเสือจะปล่อยคลิปไปดูคลิปช่องเสือพาไปด้วย
ดูช่องยาย ยายก็จะปล่อยเหมือนกัน
สมอได้เยอะแล้ว ค่อยเพิ่งจะได้คลิปเดียวเอง
คลิปอะไร คลิปปล่อย มีคนดูของยายตอนไหนเหรอ
คลิปป้ารำ
ได้กี่คน ได้กี่คนป้ารำ ได้ถึงพันไหม ไม่ถึง 200 แค่นี้ก่อนเด้อ FC ยายมาถึง